ตัวนี้เป็น Harman Kardon Onyx 4 นะครับ จะเห็นได้ว่ามันแบตก้อนแค่นี้เอง แบตมันก้อนนิดเดียวเอง แต่มันให้พลังเสียงที่ดุดันมากเลยครับ อันนี้แบตนี่ไม่เกี่ยวครับ ผมต่อขนานเพื่อว่าจะเพิ่มความจุให้มัน จะให้ดูครับ บอร์ดมันก็ใหญ่ชิบหาย บอร์ดมันเริ่มเลย แล้วก็ดอกลำโพงใช้แค่ดอก 3 นิ้ว 2 ดอก แล้วก็ดอกเสียงแหลมอีก 2 ดอก แต่เสียงมันไม่ธรรมดาครับ นี่ครับ นี่ยังไม่ได้ประกอบตู้นะ แรงจริงๆเลย ครับวันนี้เป็นการโมตัว Harman Kardon Onyx 4 นะครับ นี่ครับให้ชาร์จแบตผ่าน USB ได้ครับ ปกติแล้วไอตัว Harman Kardon ตัวนี้นะครับ เราจะชาร์จแบตโดยใช้ไฟ 19 โวลต์จากด้านหลังใช่ไหม นี่ครับ ข้างหลังมันจะมีช่องที่ให้เสียบ ที่ชาร์จ 19 โวลต์ครับ แต่คุณจะเห็นว่ามันมีช่องคำว่า Service อยู่ครับ คำว่า Service มันเป็น USB ครับ แล้วก็เวลาเราก็สามารถเอาสายชาร์จพวก Micro USB ที่มันเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ เอามาชาร์จได้อยู่ใช่ไหม ผมก็เลยทำการแปลงครับ <coughs> แปลงโดย ไปจ้ำไฟจาก USB ช่องนี้มานะครับ นี่ครับจริงๆ พอดีผมไขน็อตไปแล้วขี้เกียจเปิดให้ดู มันจะอยู่ที่ขา ผมต่อขากาว กับขา 11 ถ้าจำไม่ผิดนะหัวมิเตอร์วัดดูก็ได้ครับ พอเสียบไปมันจะมีไฟ 5 โวลต์ออกมา ก็คือทำการจ้ำไฟ 5 โวลต์ตรงนั้นมาครับ แล้วก็มาเข้าตัวนี้ครับ ตัวเป็นชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ก็คือมันจะเป็นตัวแปลงชาร์จแบตเตอรี่ ผมก็ทำการเอาไฟมาเข้าที่จุดนี้ ก็คือพอมันได้มาก็คือเอาไฟมาเข้าที่จุดนี้มันก็จะเป็น 5 โวลต์ครับ พอเป็น 5 โวลต์ output ตรงนี้มันก็จะเป็น 4.2 โวลต์ครับ แล้วก็เลยจ้ำ 4.2 โวลต์ชุดนี้เอามาชาร์จแบตเตอรี่ครับ โดยตัวนี้ผมโมแบตไปทั้งหมด 5 ก้อนครับ ก็มีตรงนี้ 1 2 2 ก้อน ตรงนี้อีก 2 ก้อน แล้วก็แอบอยู่ในนี้อีกก้อนหนึ่ง ทำให้เราฟังได้ยาวนานยิ่งขึ้นครับผม <laughs> ยังไงใครเดี๋ยวผมทดลองดูก่อนแล้วกันนะครับ ก็คิดว่าใช้ได้ครับ เพราะว่าในต่างประเทศก็โมกันหลายๆคนก็โมกันแบบนี้ โอเคนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เอามาทดลองชาร์จแล้วนะครับ จากคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมรีวิวไป ก็ได้ทำการเสียบสายจากด้านหลังนี่ละ Harman Kardon Onyx 4 เสียบสายจากด้านหลังนี่เห็นไหม USB แล้วผมก็ต่อมากับผ่านวงจรตัวนี้ครับ ไอตัวนี้ซื้อใน Shopee นะครับ ถูกหน่อยตัวละ 10 บาทเอง ตัวละ 10 บาท ผมสั่งมาทีสั่งมาเยอะๆเลยครับ ผมสั่งมาเป็นถุงเลย นี่ครับ สั่งมาเป็นถุงเลยมันจะได้ราคาถูกครับ ก็เนี่ยครับสั่งมาเยอะแยะมากมายเลย ก็จะเอามาใช้งานครับที่จริงผมก็เอามาชาร์จแบตกับตัวนี้ด้วยนี่ เยอะแยะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับตอนนี้มันยังไม่เต็มมันก็เลยเป็นไฟสีแดงอยู่แต่ถ้าเต็มเมื่อไหร่มันก็จะเป็นไฟสีน้ำเงินนะจะให้ดูโวลต์ที่ผมวัดแต่พอดีผมใช้มือหนึ่ง อัดไปด้วยมันก็เลยอาจจะปวดหัว เวียนหัวเล็กน้อยนะนี่ครับ จะวัดไฟให้ดูด้วยครับนี่ครับ เอาพุตมันก็จะออกอยู่ที่4โวลต์จริงๆมันจะอยู่ประมาณถ้ามันขึ้นไป 4.2 เมื่อไหร่ครับมันจะตัดครับแต่ตอนนี้มันชาร์จอยู่ มันอยู่ที่4โวลต์ไงมันยังไม่เต็มมันก็เลยยังไม่ตัดครับ ถ้ามันอยู่ที่ 4.2 เมื่อไหร่มันก็จะตัด ก็เป็นการโมง่ายๆครับเผื่อเราหิ้วไปพกพาแล้วเราไม่มีที่ชาร์จแบตเราก็ใช้แบตโทรศัพท์ไอหัวชาร์จโทรศัพท์มาชาร์จได้ครับ หรือว่า เราจะใช้ชาร์จจาก power bank ก็ได้เช่นกัน เพราะว่าตัวนี้ลำโพงไอ้แบตเตอรี่มันแค่ 3.7 โวลต์เอง ก็ยังไงลองไปประยุกต์ใช้กันดูเนาะ นี่ครับก็เป็นวิธีการโหมดเดี๋ยวคงประกอบแล้วครับ แค่นี้ครับสวัสดี เดี๋ยวให้ดูอีกหน่อยเผื่อพวกคุณจะงงว่ามันคือลำโพงอะไรมันคือลำโพงตัวนี้นะครับ harman kandon onyx 4 นะ นี่ ก็ ถือว่าใช้งานเสียงดีมากๆครับพกพาสะดวกอยู่เพราะมันไม่ได้ใหญ่มากดังดีครับ แต่ราคาตอนนี้ไม่มีขายแล้วมือหนึ่งไม่มีขายแล้วมีแต่มือสอง ก็ตัวละประมาณ 3,000 บาทครับเสียงดีอยู่ครับ ไปแล้วครับผม